โอเคครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมเชนธนานะครับ ก็ประธานเจ้าหน้าที่บริหารจาก amado Group นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในสปอนเซอร์งาน MissTiffany ปีนี้ครับผม
เรียกว่าเดี๋ยวตอนนี้เข้ามาอยู่ในวงการนางงามสักระยะหนึ่งป่ะครับเริ่มเหมือนมาหลายๆเวที
จริงๆอ่ะเราต้องบอกว่าเราอะชอบสายนางงามมานานแล้วอย่างภรรยานี่ก็เป็นรองมิสแกรนด์
อ่าฮะ อ๋อ
2013 ก็รู้สึกว่าเป็นพื้นที่ที่มีความสุขแล้วกัน ที่ดู
อ่าฮะ
คนมีความมั่นใจดูมีพลังดูพร้อมที่จะแบบ
อืม
self confidence โชว์ออกมาครับ
แล้วก็ตรงกับสายผลิตภัณฑ์ของเราด้วย
ถูกต้องครับผม คือจริงๆต้องบอกว่าหนึ่งใน
อ่า
identity ของ amado เองเนี่ยก็คือ self confidence คือความมั่นใจแล้วก็คือความที่แบบสุขภาพดีจากข้างในนะฮะวันนี้ก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่เราอยากจะมาสปอนเซอร์นานมากแล้วครับ
อือฮึ คำพูดถึงของการที่เป็น The One Thailand ความเป็นที่หนึ่งของเวที
อืม
Tiffany amado อยากได้เล็งเห็น
อืม
Tiffany เป็นรูปแบบแบบไหนคะ
คือผมมองว่าอันนี้ตรงๆพอเรามองถึงเรื่องแบบเอ้ยเวทีรวมสาวสองคนที่มีความมั่นใจเนี่ยนะ
อืม อือฮึ
พอเป็น The One ปุ๊บเนี่ยมองถึงอะไรปุ๊บคำตอบแรก
อืม
ตอบเร็วๆก็คือ MissTiffany เลย คือผมชอบมากเวลาที่รู้สึกว่าเราเป็นหนึ่งเดียว
อืม
เป็นอะไรที่เป็น first choice ของการเลือกของการคิด
อือฮึ
เหมือนตัวบริษัทผมก็เหมือนกัน amado เนี่ยปีนี้เราก็ได้
อือฮึ
number one brand Thailand
อ่า
ก็เกิดจากการที่เขาไปสำรวจคนไทยทั้งประเทศว่าเอ้ยนึกถึงคอลลาเจนนึกถึงยี่ห้ออะไรเขาก็ตอบมา amado amado มันเป็น
อืม อ๋อ โอเค
position เดียวกันมันเหมือนว่า
อ่าฮะ
เราจะคอยสนับสนุนคนที่มียีนเดียวกันว่าคือที่หนึ่งคือ
อืม
first choice ของคนไทย
โอเคแล้วก็ไปเปิดตลาดที่เขมรป่ะครับหรือว่า
มีครับ ก็มีที่กัมพูชาครับก็กูดีมากเป็นเซอร์ไพรส์ของปีนี้เหมือนกันครับ
บูชา อ่าฮะ แล้วปีหน้าล่ะครับโปรเจกต์ของตัวเอง
ปีหน้าเนี่ยผมว่าหลาย ๆ คนคงติดตาม amado แล้วไม่ว่าจะเป็นฮยอนบินที่จะบินมาไทยนะครับก็จะเป็นพระเอก
อืม อ่า
Netflix เนี่ยนะ Crash Landing on You เนี่ยนะฮะแล้วก็จะมี
อือฮึ
big surprise อีกมากมาย แล้วก็รวมถึงการนี่แหละฮะอะไรที่รู้สึกว่าเป็นที่หนึ่งที่เป็นความมั่นใจเราก็จะเข้าไปจอยกัน
อืม อือฮึ
หรือว่าเป็น partner หรือว่าเป็น sponsorship กัน
อืมเรียกได้ว่า
ครับ
amado ก็ตอบโจทย์ทุกคนทุกกลุ่มเป้าหมายทีเดียวนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ
ยินดีครับ